สบายดีมื้อนี้มาไลฟ์สดอันมื้อนี้สิไปสวรรค์เด้อไปหาอันไอ้ดอนสิไปหาไอ้ดอนมื้อนี้ไปหาไอ้หักมื้อนี้สิไปสวรรค์ผู้ใดผู้ใดอันมีมีมีหลายคนทางมาว่าสิไปสวรรค์บ่แม่นแม่นแม่นมื้อนี้สิไปหาไอ้ดอนสิไปสวรรค์เด้อมื้อนี้ค่ะไปหาไอ้ดอนสิไปสวรรค์สิไปอยู่จักสามคืนหรือสี่คืนนี่แหละ หรือว่ายังบ่ฮู้เนาะว่าจักจะคืนเพราะว่าติดต่อให้อันให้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 กับเจ้าให้ไอ้ห่างนะหาหาที่ดินหรือว่าหาบ้านอยู่พุ่นหั้นนะหาเป็นก่อเป็นเฮือนเลยหั้นนะแบบสิไปซื้อซื้ออยู่พุ่นเลยหั้นนะก็เลยว่าสิสิไปสวรรค์มื้อนี้ค่ะสิไปสวรรค์เด้อมื้อนี้อันยังบ่ฮู้ว่าสิสิกลับมาสิกลับมาดนบ่ยังบ่ฮู้เด้อยังบ่ฮู้เพราะว่าสะพรสิเด็กไปสวรรค์มื้อนี้ค่ะจังได๋สะพรก็สิไปสวรรค์ก็คือขัดไปแล้วบ่มีไผสะพรก็สิเช่าลิ้นโทรศัพท์แล้วก็คือสะพรไปสวรรค์แหละคือบ่มีไผติดต่อได้เลยเนาะแล้วก็สิสิปิดไว้เลยคนข้างตัวหรือว่าไผก็อย่าติดต่อสะพรบ่ได้เลยเนาะบ่มีไผติดต่อได้เนาะสิไปสวรรค์แล้วบ่มีไผติดต่อได้มื้อนี้หาสะพรไปลีเด้อทุกคนเด้อจักหน่อยประมาณสิขึ้นสิขึ้นรถเมล์เนี่ยว่ะแล้วก็ว่าว่าสิไปอันสิสิไปเวียงเนาะไปหามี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 คนหูจักอยู่เวียงแน่เนาะพูดบางที่กะบางที่กะหลายคนก็ถามว่าเออแบบสาวพรบ่ได้ขึ้นเวียงบ่ขึ้นขึ้นจะขึ้นมื้อนี้เด้อจะขึ้นมื้อนี้สาวพรว่าจะขึ้นมื้อนี้เนาะขึ้นไปอันกะมีงานหลายๆงานอยู่แต่ว่าสาวพรจะขึ้นมื้อนี้เด้อขึ้นไปเวียงสาวพรจะไปมื้อนี้เลยเนาะให้ทุกคนหูนำกันเด้อว่าสาวพรสิไปเวียงมื้อนี้หลายคนคือสิฮู้เนาะหลายคนคือสิฮู้ว่าสาวถามว่าสาวพรไปไสจะไปเวียงมื้อนี้จะขึ้นจะขึ้นไปเวียงหรือว่าจะไปอันจะจะไป ฝั่งไทยก็ไปฝั่งไทยก็ไปเพราะว่า ฝั่งไทยก็มีงานว่าสิไปอัน วิทย์ปีใหม่นี่ว่าสิเฮ็ดบัตรสปอร์ตอยู่เนาะเฮ็ดบัตรสปอร์ต ก็ยังบ่ฮู้ว่าสะพรสิอัน สิไปสิไปดนซำใดบางทีอาจจะบ่อาจจะบ่กลับมาเลยก็ได้เนาะ อาจจะบ่กลับมาเลยก็ได้เนาะ แต่ตอนบ่มีผัว บ่ได้เป็นแบบนี้ บ่ได้เจ็บทั้งกายทั้งใจแบบนี้ คิดถึงคนเก่า ที่เคยฮักกัน เขาบ่ได้เหตุให้เฮามีน้ำตา คนใหม่ที่เคยสัญญา ว่าสิฮักแล้วสิห่วงใยแต่สุดท้ายเขาก็ทำลายจนได้ บ่คิดว่านรกสิมีจริง เขาบอกว่า เอาผัวแล้วตกนรก เป็นโสดแล้วขึ้นสวรรค์เอาผัวแล้วตกนรกทั้งเป็น เฮาบ่ได้ตายก็เหมือนเฮา ตกนรก เฮาบ่ได้ตายก็เหมือนเฮา ตายทั้งเป็น เจ็บหลายหูบ่เจ็บหลาย ผู้ชาย แบบนั้น ผู้หญิงโง่โง่คนนี้ที่เอาเขามาเป็น ผัว ตอนที่เขาอยากได้เฮาเขาเว้าดีทุกอย่าง ผู้ชายสันดานบ่เปลี่ยนแปลง เขาต่อให้เฮาดีสักแค่ไหนเขาก็บ่เปลี่ยนอยู่ดี ฮะ สันดานผู้ ชายแบบนั้น ข้อยบ่เอามาให้เต็ม บ่เก็บมาให้ เปลืองสมองอีกแล้ว ผู้ชายสันดาน เลวๆข้อยบ่เก็บมาอีกแล้ว ขอโทษที่ข้อยสิไป วันนี้ สบายดีเด้อทุกคน สาวพรสิไปสวรรค์หรือว่าสิลงขึ้นเวียงแล้วเนาะ ขึ้นเวียงแล้ว สาวพรบ่สาวพรบ่อยู่แล้วเนาะ สาวพรทนบ่ได้เนาะสาวพรก็สิขึ้นเวียง แล้วก็สิไปซื้อบ้านซื้อรถอยู่พุ่นเลยเนาะ ไปซื้อบ้านซื้อรถอยู่พุ่นเลย อยู่เวียงเลยหรือว่าอยู่สะหวันนะเขตเลย ฮู้ดีว่าบ่สำคัญที่เฮาเป็นเรื่องผิด ที่ข้อยมานั่งคิดถึงคนฮักเก่าที่เขา ถิ่มไป ที่ตอนนั้นข้อยมีเขาอยู่ข้อยข้อยเองเป็นคนที่ทิ้งเจ้าไป ไผก็ฮู้แต่ที่บ่ฮู้แฟนใหม่คนนี้จะมาเปลี่ยนไป กล้าบอกแบบบ่ต้องอายว่าข้อยเสียดายแฟนเก่าเหลือเกิน ที่ตอนนี้ ข้อยมานั่งเพ้อ เสียดายที่ข้อยปันใจ แล้วทิ้งเจ้ามากับเขาสมน้ำหน้าแล้วบาปกรรมคงตามสนองคนหลายใจ ฮู้แล้วว่าเจ้าบ่ฮักฮู้แล้วว่าเจ้าบ่เคยแคร์กันแต่ทุกทุกวันก็ยังจะพา ทุกวันก็ยังจะทิ้งกันไป ฮู้แล้วว่าเจ้ามีเขาฮู้แล้วว่าเจ้าบ่เคย ถ้าไปกันบ่ได้สองเฮาต้องลาจาก บ่ต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน ค่อยให้เจ้าจากไปด้วยดี ถ้าเจ้าอยากไป บ่ต้องกลับมาอีกเลย ที่ผ่านมาเจ้าคงบอกพังคอย เจ้าเข้ามาหาคอยเพื่อจะทำลายทุกอย่าง ตอนที่คอยบ่มีเจ้าคอยบ่มีน้ำตาบ่เสียใจบ่เจ็บกายบ่เจ็บใจ แต่เจ้าเข้ามานี้คอยเจ็บหมดทุกที ผู้ชายคนนี้เขาเฮ็ดให้เสียใจ เขาเฮ็ดให้เจ็บใจ เขาเฮ็ดให้มีน้ำตา ถ้าผู้ใดได้ไปก็ตกนรกยังบ่ได้ขึ้น ตกนรกทั้งเป็น เหมือนเฮา เขาอยากไปไสก็ให้เขาไปโลด เฮาบ่ต้องแคร์อีหยังเขาแล้ว เพราะเฮามีใหม่ได้เสมอ ผู้ชายชั่วๆแบบนี้ เฮาบ่เอาดีกว่า ปล่อยเขาไป ตามทางของเขา ไปเลยผู้ชายชั่วๆสบายดีเด้อ สบายดีทุกคนเนาะสาวพรกับสิไไปสวรรค์มือนี่เด้อไปเวียงมือนี่ ผู้ใดที่ อยาก ให้สาวพร ไปต่างงานบอ โทรหาสาวพรได้เนาะ ที่สำคัญเด้อเสื้อสาวพรจะบ่ได้ส่งแล้วเด้อเสื้อ สาวพรจะไป เวียงมือนี่จะไปสวรรค์มือนี่ ตอนนี้กำลังติดต่อหา ไอ้หักอยู่ เพราะว่าสาวพรจะไปซื้อบ้านอยู่พุ่นเนาะ จะไปซื้อบ้านอยู่เวียงจันทน์ เดี๋ยวสะพรอันนั้นก่อน จักหน่อยสาวพรไปเด้อ ผู้ใดอยากให้สาวพร อยากจ้างงานหรืออยากจ้างหยังกะ ติดต่อมาหาสาวพรได้ เพราะว่าสาวพรจะลงสวรรค์มือนี้ สาวพรจะลงสวรรค์มือนี้เด้อ เดี๋ยวสาวพรเสื่อมเบิ่งก่อนเสื่อมเบิ่ง หรือว่า สาวพรจะขึ้นเวียงเนาะขึ้นคนเดียว สาวพรจะขึ้นเวียงขึ้นคนเดียวเด้อ ตอนนี้สาวพรจะบ่หับไผ โทรมาในกลุ่มสาวพรจะบ่หับเนาะ แล้วสาวพรจะบลินโทรศัพท์สาวพรจะปล่อยเขาลินคนเดียวจะให้เขาดังคนเดียวสาวพรจะบ่ดังแล้วเด้อ ให้จื่อเอาไว้เด้อสาวพรจะให้บ่าวแม็กดังคนเดียวสาวพรจะบ่ดัง จื่อเอาไว้เด้อทุกคนเด้อสาวพรจะบ่ดังสาวพรจะบ่ลินโทรศัพท์เพราะว่าสาวพรจะดังคนเดียว สาวพรจะบ่ดังคนเดียวอีกแล้วสาวพรจะให้บ่าวแม็กดังคนเดียวสาวพรบ่ดังเลยเนาะ ให้เอาไว้ให้จำเอาไว้เด้อทุกคนเด้อถ้าผู้ใดอยากอยาก อยากติดต่อมาหาสาวพรกะ ติดต่อมา ได้แต่ว่าสาวพรจะ บ่ดัง ให้เราดังคนเดียวไปโลด เนาะ เฮาต่อให้เหตุดีสำใดเฮาก็ดีบ่พอสำหรับเขา เฮาดีบ่พอสำหรับเขาดอก ทุกคน อย่ามีครอบครัวเลยเนาะ สะพรคิดผิดแต่คิดแต่มาคิดแต่ข้าเป็นโสดเด้เนาะ เป็นโสดน่ะดีสิตาย อยากเห็นหยังก็เห็ด อยากเห็นหยังก็เห็ด บ่แค่คำเว้าของไผอีกเนาะ แต่มาซุมื้อนี้ค่ะของแข็งบ่อึด มีแต่ของแข็งทั้งนั้นเลย เนาะ เฮือนนี่เฮือนสาพรนี่สาพรกะ คือ ให้ปูพื้นแล้วเนาะเทพื้นแล้วสาพรจะบ่จ้างต่ออีกเลย สาพรจะหยุดไว้ซ้ำนั่นเนาะสาพรจะบ่ให้มันแล้วพอแล้ว สาพรจะบ่จ้างต่ออีก ไผสิซอยสาพรหรือไผสิบ่ซอยสาพรสิบ่จ้าง ต่ออีกต่อไปเนาะ อ่ะ มาห้องเพลงนำกันกับสาพรเด้อ ฮู้ดีว่าบ่สำคัญ ที่เฮาเป็นเรื่องผิดที่คอยมานั่งคิดถึงคนฮักเก่าที่เขา ไป ที่ตอนนี้คอยมีเขาอยู่ คอยเป็นคนเองที่ทิ้งเจ้าไป ใครก็ฮู้แต่ที่ฮู้ว่าแฟนใหม่คนนี้จะมาเปลี่ยนไป กล้าบอกแบบบ่ต้องอายว่าคอยเสียใจแฟนเก่าเหลือเกินว่าเสียดายแฟนเก่าเหลือ จอยปันใจ ทิ้งเจ้าแล้วมากับเขาสมน้ำหน้าแล้วบาปกรรมคุ้มตามสนองคนหลายใจ กล้าบอกแบบบ่ต้องอายว่าคอยเสียดายแฟนเก่าเหลือเกิน นี่ คอยอยู่หัวใจ และบ่เคยจะทำให้คอยช้ำใจต้องเป็นเพราะความบ่พอที่ค่อยมีลงคิดว่าเขาจะให้ในสิ่งที่เจ้านั้นบ่มีมันเสียดายฮ่าวันนี้ค่อยพลาดไปแล้วผู้หญิงโง่โง่คนหนึ่งที่ถูกเขาหลอกทิ้งมาผู้ชายเป็นกันทุกคนบ่คอมเมนต์มาหน่อยเด้อถ้าชาติหน้ามีจริงสาวพรสิบ่ขอสิบ่ขอมีผัวหรือมีแฟนสิขออยู่คนเดียวตลอดไปสาธุถ้ามีผัวแล้วมันเจ็บกะขอเก็บหัวใจไว้คนเดียวเดี๋ยวสะพรสิหอยเวลาสะพรไปแล้วเนาะสิโทรหาไอ้หักให้เรามาหับมาหับเอาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาสวงก็ขังตัวเองไว้ในห้องเล็กๆเพื่อเรียกดับจิตใจที่ หล่อหล่น แต่ยังบ่พ้นบ่พ้นเรื่องเก่าในวันที่เจ้าเฮ็ดอ้ายไว้ วัน มันเร็วเกินไปที่ต้อง บ่เหลือคำ ดึงจนด่วนอ้ายยังจากไป ได้แต่เลี้ยวมอง ฮักเฮาที่จากไป เมื่อเจ้าได้พบเขา ฮักครั้งใหม่ สิบ่ไปไส จนกว่าเมีย สิตาย ยอมเป็นคนลาย ในสายตา ของทุกคน ยอมเป็นคนโง่ เป็นคนที่บ่ หูผล ยอมเจ็บแล้วยอมทน ในวันที่เจ้าเอาเขาเข้ามา น้ำตาไหลทุกวัน เจ็บหูบ่ ตั้งแต่ เขา เฮ็ดให้เฮามีน้ำตา ยามเขาอยากได้หยัง เขาก็มาเว้าดีคือหยัง เขามาเว้า ดี คือเฮา นี่ สมน้ำหน้าเฮาแล้ว ที่ใจอ่อนมาตลอด เฮาใส่น้ำมันรถให้เขา เขายัง บ่คิดเห็นเฮา แถมยังถ่ายคลิปทุกวัน คลิปของเขา คลิปของเฮาเขาก็ถ่ายไป แต่เขาบ่คิดเห็น ขอให้ตั้ง ขอ ฮักอ้ายหลาย คิดฮอดแฟนเก่า ตอนที่เขา ดี ตอนที่อยู่นำกับเขา บ่เคยเฮ็ดให้เฮา มีน้ำตา บ่เฮ็ดให้เฮาช้ำใจ เฮาสิไปแล้ว สิไปสวรรค์แล้วนะ บ่ฮู้ว่าสิไปไส เพราะว่าเฮาบ่เว้าอีก บางทีสิไป หาอ้ายฮัก บางทีบ่ไป ก็หาเขาไม่ฮักก็สิไป โดยที่ผู้ใดบ่ฮู้ ไปเอาเครื่องมาแล้ว สิไป สวรรค์แล้วนะ ให้ หางาน ให้หาห้องเช่าแน่นะ สิไป สวรรค์แล้ว เขาบ่ฮัก ก็อย่าไปใส่ใจอีกเลย ว่าเด้อบ่แม่นพ่อของเฮา สิไปใส่ใจ ฮัลโหล ไผวะโทรมา เอ้า ไปโทรซิมหนึ่ง ไผวะ ที่ไผวะ
ข่อยไปถามแล้ว
ฮักแท้บ่มีอยู่จริง
ปิดก่อน
แต่ฮักเพื่อสิทิ้งมีแล้ว
ปิดก่อนแป๊บหนึง